กราบสวัสดีครับมาเจอกับแอดมินสามสองหนึ่ง Let's go อีกแล้วนะครับวันนี้อ่าวันนี้จะมาพูดถึงการใช้งาน R6 คันนี้นะฮะสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้าง เออดีไหมไม่ดีตรงไหน อะไรที่ เขาบอกว่าดีแต่เราบอกว่าไม่ดีอะไรที่เขาบอกไม่ดีแต่เราบอกว่าดีเอ๊ะงงเปล่าวะไม่งงหรอกเออก็ความรู้สึกของผมเองนะส่วนบุคคลนะครับ อ่าผมก็จะมาบอกคร่าวๆวันนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างวะไอ้รถคันนี้เนี่ย เผื่อใครคนใครที่เข้ามาแล้วอยากจะซื้ออยากจะตัดสินใจซื้อว่าเฮ้ยผมอยากได้ R6 อ่ะ เออ แล้วมันเป็นยังไงบ้างข้อดีข้อเสียอะไรประมาณนี้นะฮะเอออยากจะบอกว่ารถผมเพิ่งล้างมา ดูดูนะ ดูดูเงามาก นี่เป็นไงขัดเงาซะแบบเงากิ๊กเลย นี่เห็นนะ สวยไหมสวยไหม จะบอกเลยว่า R6 ข้อดีก็คือแม่ง เป็นรถที่แบบ หล่ออะ หล่อจัดอะ สาวสาวเห็นนี่สาวมองอะเอาง่ายๆอะแค่นี้แหละผู้ชายเราอะ ขับเท่ๆไง อ่าเป็นไง โคตรเท่ อ่าเดี๋ยวอ่ะแล้วมาดูกันนี่สองเดือนที่ผมใช้มาก็ตอนนี้ก็เป็นสองเดือน สิบกว่าวันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมขับไปกี่กิโลแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดู ฟึบ นี่เป็นพวงกุญแจของที่ผมซื้อมานะ นี่ ให้ดูนะให้ดูเห็นเปล่าคุณโฟกัสเปล่าวะ ฟึบ นี่นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะฮะนี่สองเดือนสิบวันคิดดู ผมแทบจะไม่ขับไปไหนเลยอ่ะ นี่ก็มีโหมดนะฮะเห็นไหม ก็มีโหมด นี่ปรับได้เป็นหนึ่ง นี่เห็นไหมมันก็มีถึงหกนะครับนี่ โหมด Traction Control นะฮะ แล้วก็มีโหมด A เห็นไหมโหมดโหมดเดี๋ยวผมจะกดให้ดูไอ้เหี้ยมันถ่ายคนเดียวมันค่อนข้างยาก โหมดก็มี A ปุ๊บ B เห็นไหม Standard A ปกติผมขับ A นะ มันแล้วก็มาปรับตรง Traction เอาว่าผมจะขับอยู่ประมาณ นี่ผมจะขับสามไม่สามก็สองสี่อยู่ประมาณนี้นะครึ่งครึ่งผมขับประมาณนี้ครับเออโอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากคนอื่นก็รีวิวไปเยอะแล้วนะอันนี้ผมก็บอกคร่าวๆ ปุ๊บอืม ก็จะมาบอกว่า ข้อดีมันเป็นยังไงดีวะความรู้สึกส่วนตัวข้อดี เอ่อ เราเท้าความก่อนดีกว่าว่าเมื่อก่อน ผมขับ อี อาร์ หก เอ็น นะฮะ และความรู้สึกต่างจากการที่ขับ อี อาร์ หก เอ็น มาเป็นคันนี้ เจ้า R6 คันนี้นะฮะ เอ่อ R6 คันนี้ก็ ความรู้สึกแรกก็คือ R6 มันมี Quick Shift ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ Quick Shift ก็คือ Quick Shift up อย่างเดียวไม่มี down up ก็คือ up ขึ้น เราไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะ แล้วก็คือตบขึ้นเลย เออ ตอนเราขับปั๊บ ผมจะตบ เขาแนะนำบอกว่าให้ ห้าพัน รอบขึ้นไปนะฮะ เออ ตอนตบ ตบงัดเกียร์ขึ้นที่แบบไม่ต้องกำคลัตช์อะ แต่ผม ผมจะสังเกตตรงนี้เวลาขับ เดี๋ยวเห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยครับ ผมจะตบที่ หกพัน รอบ มันจะขึ้นเป็นรูป R6 ตรงเนี้ย ผมจะตบตรงนี้ ผมก็คือจะตบอยู่ประมาณ หกพัน รอบสำหรับตัวผมเองนะฮะ โอเค มันก็ประมาณนี้ คือความรู้สึกเมื่อก่อนขับ อี อาร์ เราต้องคอยกำคลัตช์แล้วก็ งัดเกียร์ใช่ไหมฮะ แต่พอมาขับคันนี้ปั๊บ ความรู้สึกว่าเชี่ยมันขับสบายขึ้นเยอะมาก มันทำให้เรา ค่อนข้างมั่นใจขึ้น เพราะว่าเราขับไป เราตบปุ้ง พอ หกพัน ก็ปึ้ง เกียร์สาม ปึ้ง เกียร์สี่ อย่างเงี้ย เราไม่ต้องกำคลัตช์เลย แล้วมันค่อนข้างที่จะนิ่มแล้วก็ smooth มากนะฮะ สำหรับ quick shift ตอนขึ้นนะ แต่ว่า ตอน down ไม่มี ก็คือตอน ตอนถอนเกียร์ไม่มี เราก็ต้องกำคลัตช์ปกติ โอ้ เสียงรถใครวะเนี่ย เสียงก็กะ เออ กลับมาเรื่องเหมือนเดิม ก็ตอนถอนเกียร์ก็ต้องกำปกติ นะครับ ก็แบบปกติอะรถคลัตช์อะ เออ ทั่วๆไปก็กำปุ้มปุ้มปุ้มเหมือนเดิม เสียดายถ้ามีทั้ง up แล้วก็ทั้ง down นี่ ผมว่ามันต้องเป็นรถที่แบบ แม่งสมบูรณ์แบบมากๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ มันค่อนข้างที่จะแบบนิ่มมาก ถึงจะกำคลัตช์ตอน ตอน down ก็เหอะนะฮะ เนี่ยความรู้สึกนะครับ ที่ที่แตกต่างจาก เคยขับมาก่อนๆนะฮะ อ่า ต่อไปก็มีอะไรอีกอะ ต่อไปก็น่าจะเป็นสมรรถนะของรถนะ โอ้โห รถมา สมรรถนะของรถก็ แบบว่า เมื่อก่อนผมขับ อี อาร์ หก เอ็น ก็จะเป็น เป็นสาย โอ้ย เดี๋ยวนะ รถมาแรงมาก ให้เขาไปก่อน โอ้รีบกันจังพี่ อ่า เมื่อก่อนขับ อี อาร์ หก เอ็น ก็จะเป็นรถ Naked อ่า Naked นะ อันนี้กลายมาเป็น super sport พอมาเป็น super sport ผมความรู้สึกได้เลยว่า เวลาเราเข้าโค้ง บิ๊กไบค์ทุกคน คนที่ซื้อมาแม่ง เวลาเจอโค้งแม่งต้องแบบ เข้าใจปะ เราต้องเล่นโค้ง มันเป็นความสนุก อีกหนึ่งอย่าง มันเป็นเสน่ห์ของการขับบิ๊กไบค์นะฮะ การเข้าโค้งของ R6 การเข้าโค้งของ R6 เออ ไอ้เหี้ยลิ้นพันหมดเลยไอ้สัตว์ การเข้าโค้งของ R6 มันค่อนข้างทำได้ดีมาก มันเอนทั้งตัวมันแบบพูดยากครับ คือวันหนึ่งถ้าน้องได้ขับ หรือว่ามีรถคนที่มีรถอยู่แล้วคุณจะเข้าใจว่าการขับซูเปอร์สปอร์ตมันมันเข้าโค้งง่ายกว่าความรู้สึกนะ นี่ส่วนตัวนะครับ ใครที่แตกต่างก็ก็ไม่ได้ว่ากันนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมมันเข้าโค้งง่ายกว่า มันรู้สึกว่าสมรรถนะรถมันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ เออ ก็ข้อดีมันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็คลัตช์เหรอ quick shift ก็พูดไปแล้ว สมรรถนะรถความสมดุลก็ประมาณนี้นะฮะ เรื่องความหล่อไม่ต้องพูด ผมว่าหลายๆคนที่ติดตามในแฟนเพจของผม หรือว่าในช่องของผมก็น่าจะรู้ดีว่า R6 มันเป็นรถที่หล่ออยู่แล้วนะฮะ เป็นรถที่หล่อมากๆอ่ะ เอาดิสำหรับผมแล้วก็อีกหลายคนนะครับ อ่า มาพูดถึงข้อเสียกัน ข้อเสียจะอธิบายยังไงดี ข้อเสีย หนึ่ง แพง แพงก็คือราคา ห้าแสนห้า เสียเหรอ ก็ไม่นะ กับสิ่งที่ได้มาผมว่ามันก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสีย อัน อันนี้ข้ามไปเลยดีกว่า ข้อเสียไม่น่าจะเสียตรงนี้ อ่า ต่อไปก็น่าจะเป็นอัตรากินน้ำมัน โอ้โห อัตรากินน้ำมันนี่กินเยอะเลยนะครับ ผมบอกให้ ใครจะขับ R6 นี่เตรียมตังค์เติมน้ำมันเลยนะฮะ กินแทบแทบตัวพันเลยนะครับ สมมติว่าผมยกตัวอย่างเช่น ตัวพันขับ อ่ะสมมติว่าเราไปออกทริปด้วยกันกับตัวพันอีกหนึ่งคัน R1 แล้วกัน เป็นพี่น้องกัน ยกยกตัวอย่าง R1 คือสมมติว่าเราขับออกทริปกัน ห้าร้อยกิโลนะครับ ห้าร้อยกิโล แล้ว R1 หมดน้ำมันไป ห้าร้อยบาท R6 ผมคร่าวๆน่าจะหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่คือความต่างของการกินน้ำมันที่ผมคิดนะผมรู้สึก เพราะวันนั้นผมก็เคยวัดกับเพื่อนแล้ว ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ก็มีคนมาวิ่งด้วย อัตรากินน้ำมันใครที่จะซื้อก็เก็บตังค์หน่อย เก็บตังค์เติมน้ำมันด้วย เออ ต่อไปก็มี มีอะไรอีกอ่ะ ต่อไปก็น่าจะเป็น service service R6 คันนี้นะฮะ มันก็ เข้าไปก่อน สวัสดีครับ R6 ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า กินน้ำมัน กินน้ำมันพูดไปแล้วดิ service ค่อนข้างที่จะแพง ยกตัวอย่างเลยผมไปเช็ค หนึ่งพัน กิโลแรกนะครับ หนึ่งพัน กิโลแรกผมโดนไป สองพันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กว่า เกือบ เกือบ สองพันแปดร้อย อาตีเป็น สองพันแปดร้อย แล้วกัน ใน สองพันแปดร้อย นั้นที่ผมน่าจะตัดออกนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนท่อ ท่อคันนี้ ท่อนี้ ก็คือมีค่าจูน จูนท่อ สามร้อย บาท อ่า ตัดไปก็เหลือ สองพันห้าร้อย เออ สองพันห้าร้อย ก็น่าจะเป็นพวก service ทั้งหมดนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนนู่น เปลี่ยนนี่ อะไรของเขานั่นแหละ หนึ่งพัน กิโลแรก ก็อยู่ประมาณนั้น นี่แค่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ หนึ่งพัน กิโล เจ็บตัวเป็นแถวๆ ต่อไป ต่อไปข้อเสียเหรอ อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้มีนะ ข้อเสียมันก็ของแต่งไง ของแต่งแพง แต่ของแต่งแพงนี่ ผมไม่นับเป็นข้อเสียนะ เพราะว่าของแต่งคุณซื้อรถมา คุณจะแต่งก็ได้ คุณไม่แต่งก็ได้ อ่า อันนี้มันแล้วแต่คนนะ แต่ใครใครจะแต่งก็เนี่ย อย่างเช่นคาร์บอน เพียวคาร์บอนชิ้นนี้ ของดีๆหน่อยก็ หกพัน อ่า เต็มถัง เพียวคาร์บอน เออ ชิ้นนี้ แล้วแบบอุดกระจก ของดีๆก็ สามพัน อ่า ของแต่งไงอย่างงี้นะ แบบปั๊ม อันนี้ แต่ผมจะไม่นับเป็นข้อเสีย เพราะว่าอันนี้มันแล้วแต่คน คุณซื้อมาคุณจะไม่แต่งก็ได้ เพราะแค่นี้มันก็หล่ออยู่แล้วดูดิ หล่อไหมล่ะ ต้องไปแต่งอะไรมันเพิ่มอ่ะ เออ แต่คนเรามีรถคู่ใจมันก็ต้องแต่งเลย ขนาดมีเมียยังต้องแต่งเลย อ๋อ นี่ไม่เกี่ยวนะ ข้ามไป ข้ามไป โอเคครับ มันก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็ อ่า บอกว่าผมทำอะไรบ้าง ก็มีเปลี่ยนท่อของ เอ็น วัน แล้วก็มีเปลี่ยนชิล สองอย่างเอง อ่ะ ดูดิ หล่อหรือยังอ่ะ แค่นี้หล่อยัง เปลี่ยนแค่สองอย่างเอง เออ แค่นี้ก็หล่อแล้ว เออ ยังไงก็แค่นี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรที่แบบว่า เอ้ยพี่อยากรู้ตรงนี้ว่ะ หรือว่าอะไรที่ผมพูดแล้วแต่ไม่เข้าใจ อย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะ หรือว่าสามารถทักมาสอบถามผมได้ในแฟนเพจของผมก็คือเพจ สามสองหนึ่ง Let's go นั่นเองนะฮะ ใครที่สงสัยก็สอบถามกันมาได้นะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากซับให้ผมด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย